ต่อ
อ่ะเอาละค่ะขณะนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราอยู่ในสายแล้วเนี่ยนะคะ เรียกว่าสนทนาพิเศษกันในค่ำคืนนี้แฟนๆเรียกร้องกันมาเยอะนะคะมาตามคำเรียกร้องสำหรับโฆษกซุปตาของเรานะคะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านคุณธิดาคุณนิชนันท์และก็ท่านที่
แหม ค่ะ
ติดตามรายการที่นี่ MV5 อยู่ในทุกค่ำคืนครับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับโฆษกคนยากรายงานตัวครับ
โอ้เสียง
นี่โอ้ มาแบบ
มันมองได้สองมุมมากนะคะ
สะท้านใจมากเลย
คือเสียงนี่แบบว่ากำลัง หลับอยู่เตรียมงานวันพรุ่งนี้
โอ้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หรือว่าเสีย
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี
งแบบว่าเหนื่อยอ่อนจากการทำงานหรือยังไงคะ
้ผมได้เรียนสาย กับท่านผู้พิพากษา
อ๋อ
ท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนที่รักเคารพกัน
อืม
ค่ะ
นะครับตั้งแต่สมัยรายการโต้คารมมัธยมศึกษา
อืม
ก็คุยกันสนทนาการบ้านการเมืองนะครับผมไม่ได้แค่โฟนอินธรรมดานะครับ
ค่ะ
โฟนเอาก็เอาด้วยนะครับผมเนี่ยฮะ ครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
หลังจากแบบเมามันแบบนั้นเนี่ยก็พอมาเข้ารายการก็ต้องการให้เสียงดูสุภาพเรียบร้อยสักเล็กน้อย
ปรับโทนนะคะ
ไม่ได้หวังใจว่าจะให้คิดว่าหลับอยู่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วครับอย่าไปรีบนอนมากครับครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ค่ะคุณอนุสรณ์กระแสนี่มาเยอะเยอะมากนะคะอาจจะถามรวมไปเลยและให้คุณอนุสรณ์จัดหนักจัดเต็มยาวไปเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
คือตอนนี้เนี่ยเขาเอามาดูเหมือนจะโยงกันหมดเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยมีทั้งประเด็นเรื่องของอะไรนะคะที่ท่านรองนายกเฉลิมบอก3เรื่องที่จะนำไปสู่การล้มรัฐบาล
สามปมปูด
มาสู่บันได5ขั้นของทางโฆษกพรรคเพื่อไทยแล้วก็มาเจอเรื่องของการชุมนุมของเสียอ้ายในวันที่28ตุลาคมนี้ตอนแรกก็หวังกันว่าจะล้มรัฐบาลค่ะทำไปทำมาก็วิเคราะห์กันไปว่าเผลอๆอาจจะเป็นแค่การขยายแผลเป็นการกรุยทางเป็นการโหมโรงทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนี่ยดูมีอะไรอะไรมากขึ้นก็เท่านั้นเองซึ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็โยงไปกับการปรับครม.ในครั้งนี้อีกถามรวมภาพตรงนี้กับคุณอนุสรณ์เลยแล้วกันค่ะคุณอนุสรณ์มองยังไงบ้างคะ
ค่ะ
คือถ้าจะมองให้มันเชื่อมโยงกันก็มองได้นะครับ
ค่ะ
แต่จะมองแบบแยกส่วนเนี่ยก็มองได้เช่นกัน
อืม
หรือมองปรากฏการณ์วิธีการคิดเนี่ยที่บอกว่ามีการตระเตรียมมีคนชี้เป้า มีมือวางงาน
ค่ะ
มีคนทำงาน นะครับแล้วก็มีคนลั่นไกเนี่ยอธิบายเป็นปรากฏการณ์นั้นก็อธิบายได้
ค่ะ
แต่ว่า จะอธิบายแบบคนละหนุบคนละหนับต่างคนต่างทำฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรมาพบกันอย่างนี้ก็มองได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเรียนว่า หลายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันจริงๆ
อืม
แต่ว่าบางเหตุการณ์เนี่ยมันก็ดูไม่เข้าพวกกันอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเราแยกเป้าชัดๆเนี่ยเราจะเห็นว่า มีความพยายามที่จะโค่นล้มรัฐบาลเนี่ยจริง
อืม
คือคนเราเนี่ยผมยกตัวอย่างเสียอ้ายที่วันนี้เนี่ยนะครับผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปหลายฉบับที่เป็นข่าวไม่ทราบได้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ได้เห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ ก็ผมก็อธิบายความให้ฟังว่าเวลาที่คนเขาจะวางแผนโค่นล้มรัฐบาลเนี่ย มันไม่มีใครนะครับจะมาวางแผนผ่านหน้าสื่อ จะไปออกเทียบเชิญผ่านหน้าสื่อผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ไม่มีครับ ก็เพิ่งเจอเสียอ้ายเนี่ยครับ คือแกอธิบายความแบบสารภาพเสียสิ้นเลยครับว่า
อืม
ถ้ามีอำนาจอยู่ในมือปฏิวัติไปแล้ว
ค่ะ
แล้วแกจะเริ่มต้นโดยการเชิญนักวิชาการมาพูด แล้วจะจุดติดถ้าจุดติดก็ชุมนุมยาว แล้วก็เรียกมือยกมือดักกวักมือเรียกคนนั้นคนนี้มาร่วมชุมนุมด้วย ทีนี้วงแตกครับเพราะว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเขาก็ไม่เอาด้วย
อืม
หมอตุลก็ยึกยักยักยึกนะครับวันนี้ตอนแรกว่าไม่ตอนหลังว่าเอาว่าไม่แล้วก็ว่าจะมา กองทัพธรรมสติอโศกก็ไม่กินเจกันหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับก็จะมาร่วมขบวนกับเขาด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะ แล้วก็มีคอมมิวนิสต์เก๊บางส่วน
อืม
อืม
ผมจะเรียนว่านับแล้วเนี่ย ได้สักหลักร้อยเนี่ยก็ คงรู้นะครับแต่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเยอะหยัน แต่มันไม่มีใครแล้วครับที่จะไป เชิญกันหน้าสื่อ เวลาตลกเขาเล่นเนี่ยเขาต้องนัดมุกกันหลังเวทีถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันมีตลกที่ไหนครับมานัดมุกหน้าเวที
อืม
นอกจากตลกไม่ได้ซ้อมว่าถ้าเราพูดตรงนี้เดี๋ยวเข้าตรงนั้นเดี๋ยวออกตรงนี้ นี่เรื่องของเสอ้ายเนี่ยผมเรียนเลยครับว่า เป็นเรื่องของ คือ นักปฏิวัติฟันน้ำนม หรือว่าเป็นนักโค่นล้มรัฐบาลแบบ
อ๋อ
low cost ที่ว่า
โลคอสนะ
คือต้นทุนต่ำอะ คือตัวแกเองก็ต้นทุนต่ำจำได้ใช่ไหมครับเป็นผู้จัดการทีมมวยสากลสมัครเล่นพาแก้วพงษ์ยุนไปต่อยอะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวนั้นแกยื่นประท้วงไม่ทันครับหมดเวลาก่อนยื่นไม่ทันเขา
อืม
เที่ยวนี้เนี่ยผมยังเรียนว่าท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมไปกินข้าวด้วยวันก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็หวังใจว่าจะพาดบันไดให้แกลงถ้าไม่ลงเนี่ยผมว่าลงไม่ทันนะครับแบบเดียวกับประท้วงไม่ทันที่โอลิมปิกอะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมืออาชีพจริงหนึ่งครับเขาไม่นัดมุกหน้าเวที
อืม
เขาไม่มีการนัดหมายนัดแนะผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ผ่านหน้าสื่อมวลชน เขาทำกันเป็นกระบวนการในเชิงลับมันจึงมองปรากฏการณ์นี้ได้สองส่วน ส่วนแรกก็คือว่า มันไม่ต้องเหนียมไม่ต้องอายไม่ต้องเขินครับก็ประกาศกันเลยจะโค่นล้มรัฐบาลแต่ผมตั้งคำถามว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นกบฏหรือไม่ ไอ้แบบนี้เนี่ยมันคิดก่อการจะโค่นล้มรัฐบาล ซึ่งทำงานภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวชนะการเลือกตั้งมา แล้วได้รับการโปรดเกล้าทั้งนายกทั้งครม.มา แล้วมาคิดมาทำกันแบบนี้เนี่ยผมถามว่าเอ๊ะ ไอกระบวนการ บ้านเราเนี่ยไม่มีใครออกมาห้ามปรามหรือยังไง ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีคนไปร้องหรือไงครับว่าการมานัดหมายโค่นล้มคนอื่นเขาแบบนี้ มันเป็นกบฏหรือไม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่าแบบเสียอ้ายที่สุดแล้วเนี่ย วันที่28ไม่ต้องตกใจครับเพราะที่สุดแล้ววันที่28ก็จะเป็นวันที่28นะ ไม่มีอะไรน่ากลัว แต่ที่พูดเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าไปสบประมาทหรือว่าย้ำน้ำใจไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
แต่เราเรียนว่าบ้านเมืองเนี่ยกำลังจะเดินไปดีๆ ในขณะที่การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคประชาธิปัตย์ ผมบอกแล้วนะครับว่าอายุสภาเนี่ยมีอยู่4 เดือน
ค่ะ
ถ้าคนเก่งมีข้อสอบทำการบ้านมาดีเนี่ยก็ยื่นเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่า คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ก็มายื่นเอาในช่วงท้าย
ค่ะ
ซึ่งการมายื่นเอาช่วงท้ายเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเวลาที่จะเป็นอย่างอื่นเสียไม่ได้ ก็ไปยื่นเอาจังหวะเวลานี้
อืม
ผมเรียนไปถึงการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับว่า ก็อาจจะพูดชี้ชัดมากไม่ได้แต่ว่าคอการเมืองนี้รู้กันว่า เมื่อสัญญาณบางประการเปิดแล้วก็ต้องเร่งรีบในการที่จะได้มีการปรับครม.กัน พรรคประชาธิปัตย์เองหรือนายพิสิทธิ์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่า เนี่ยพอสัญญาณนี้เปิดรัฐบาลต้องปรับครม.ชัวร์
อืม
ซึ่งก็เป็นไปอย่างนั้นครับรัฐบาลก็มีทางเลือกมากพอมีสัญญาณบางประการได้ปุ๊บเราก็ ดำเนินการ ขอปรับครม.ไอ้ทั้งนี้พอเห็นว่าเขาจะปรับครม.กันแน่ในช่วงเวลานี้ก็ชิงกำหนดวัน แบบนี้เรียกว่าตีปลาหน้าใส
อืม
คือหมายความว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องปรับครม.เอาจังหวะเวลานี้
อืม
โวยวายเลยครับว่าเดี๋ยวรัฐบาลนั้นปรับครม.หนีการอภิปรายผมถามสิครับคุณจะเอาอะไรมาอภิปรายครับ จะเอาอะไรมาอภิปราย ยังนึกไม่ออกเลยครับจะเอาอะไรมาอภิปราย จำเสียอ้ายได้ใช่ไหมครับที่บอกว่าจะมีนักวิชาการ TDI มาพูดเรื่องข้าว
ค่ะ
คนนั้นมาพูดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนักวิชาการยังปฏิเสธเลยครับ
อ่า
แบบเดียวกันเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาอภิปราย แล้วสมมุติว่าถ้าคุณจะอภิปรายเรื่องข้าวเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังคนเดิมนะครับ
ค่ะ
คุณบุญทรงตรียาภิรมย์เนี่ยก็แปลว่าไม่หนีคุณใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า บางอย่างเนี่ยก็พยายามจะทำเป็นกระบวนการแต่ในความเป็นกระบวนการเนี่ยมันมีความไม่เป็นกระบวนการอยู่งงไหมฮะ
ไม่งงค่ะ
อืม
โอ้ถ้าไม่งงแสดงว่าใช้ได้นะครับถ้างงนี่ลำบากครับแสดงว่าไม่งงนะฮะครับ
ค่ะขอเรียนย้อนไปที่เสอานิดนึงนะคะ คือตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีการวิเคราะห์กันใน
ครับ
อืม
ลักษณะว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะหวังโค่นล้มรัฐบาล แต่ดูไปดูมาอาจจะเป็นเพียงแค่การ
ค่ะ
เหมือนเปิดแผลนำไปสู่การซักฟอกส่วนตัวลึกๆคุณอนุสรณ์เนี่ยวิเคราะห์ว่าเขามาเนี่ยหวังล้มรัฐบาลหรือว่ามีสัมพันธ์มีการเชื่อมโยงอะไรกับประชาธิปัตย์ไหมคะ
ผมจึงเรียนแบบที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ครับว่า ไอการเชื่อมโยงเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังมีความเหนียมมีความเขินอายอยู่ ที่จะไม่ยอมรับว่าเป็นกระบวนการเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ 28 เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์แฟนสายล่อฟ้าก็อาจจะมีหลงไปบางส่วนนะครับ
ค่ะ
อ่
แต่พันธ
อืม
า
มิตรเนี่ยก็คงไม่ไปแน่
ค่ะ
ผม มองเชื่อมโยงไปต่อนะครับว่า เวลาที่เสียอ้ายแกนัดหมายเนี่ย มันเชื่อมโยงกับใครบ้างเราต้องรู้จักเสียอ้ายก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่า
เสียอ้ายเนี่ยเป็นทหารแก่
ฮะ
ต้องอย่างให้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเสียอ้าย
ค่ะ
อย่าไปเรียกแกเสียอ้ายเสียอ้ายนะครับเสียอ้ายนะฮะ
อ่า
แกเป็นทหารแก่เป็น the old soldier นะ ครับ
Never die ด้วยไหมอ่ะ
พอทหารแก่ปั๊บเนี่ยมันก็เริ่มว่างนะ
ฮะ
ทีนี้แกทำอะไรที่สนามม้า
อ่า
ค่ะ
สนามม้าหรือราชตรีนามัยสมาคมเนี่ยเขาก็แข่งม้าถูกไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
วันนี้ผมจึงพูดนะฮะ ว่าให้เสียอ้ายเนี่ยแกอยู่กับหญ้าอยู่กับม้าเนี่ยดีแล้ว
<laughs>
แกไม่ควรจะมาวุ่นวายกับทางโลกอะไรครับแล้วสนามม้าเนี่ยเป็นอาณาจักรหนึ่งนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็นอาณาจักรปุ๊บเนี่ย แกก็เลี้ยงม้า พอเลี้ยงม้าเสร็จแกก็ปลูกหญ้ารดน้ำหญ้า
ค่ะ
ให้หญ้าเขียว
อ่า
พอหญ้าเขียวม้าก็มากินหญ้า ชีวิตแกอยู่เท่านี้ครับไม่ได้ไปไหนไกลเลย ลิอ่านจะมาเป็นคนที่โค่นล้มรัฐบาล
อ่า
แต่ถามต่อว่าอ้าวแล้วแกสนิทใครยังไง
ฮะ
ค่ะ
เสอ้ายเนี่ยด้วยความที่แกอยู่สนามม้ามานาน นะครับ
ฮะ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามีคนใกล้ชิดหลายคนที่เป็นสายตรงสนามม้า เช่นลูกพี่แกเนี่ยก็คือพลเอกสุริยุจุลานนท์ ซึ่งมีความรู้สึก ไม่ค่อยพอใจคนเสื้อแดงมาก
อืม
ก็น่าจะไม่พอใจอยู่หรอกครับเขาอยู่บนเขาที่เที่ยงดีๆครับ ก็ไป เอาที่เขาคืนนะครับเอาโบกี้รถไฟต้องส่งมอบกันโอ โอลหม่านบ้านไทรทอง
ฮะ
ก็หัวขบวนเนี่ยก็เป็นพลเอกสุริยุจุลานนท์
อืม
หรือแบบ ตัวเล็กๆหน้าขาวๆ เป็นนักรบ powerpoint เนี่ยรุ่นเล็กนี่เขาก็มีเครือข่ายโยงใยกับเสี่ยอ้ายก็มีนะครับ
อ
อืม
ก็คือนายสรรเสริญแก้วกำเนิดเนี่ยยศนี่อย่าไปสนใจเพราะว่าถ้าพูดเรื่องยศใหม่เนี่ยคนก็จะบอกว่าโอ้จากพลเอกเป็นพลตรี
ืม อ๋อ อ่า
แล้วนายทหารที่ปราบปรามคนเสื้อแดงได้ดีเอาว่า สรรเสริญแก้วกำเนิดเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นหนึ่งในเด็กม้า
อืม
เข้าใจว่าเด็กม้าเนี่ย
ค่ะก็เป็นเด็กของนั่นแหละนะคะ
เด็กม้าเนี่ยถ้าใครอยู่แถวบ้านใกล้ๆสนามม้า อย่างผมตอนอยู่ที่โคราชเนี่ย
ค่ะ
สนามม้าเนี่ยจะอยู่ที่หน้าค่ายสุรนารี เขาจะเรียกว่าเด็กม้าเด็กม้า
อืม อ่า
เด็กม้าเนี่ยจะมี character แปลกๆนะฮะ
ยังไงคะ
ยังไงคะ
ก็คือว่าเด็กม้าเนี่ย จะทำหน้าที่นะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์ข้อมูลสื่อสารผมจะเรียนคุณผู้ชมครับว่าเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยดูรายการเนี่ย ต้องวิเคราะห์ตามผมไปด้วย
อ่ะ
ว่าเสอ้ายออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยมันเชื่อมโยงกับพลเอกสุจิรานนท์
ค่ะ
อ่า
และในขณะเดียวกันก็มีการเชื่อมโยงไปถึงพลเอกสรรเสริญแก้วกำเนิด
อ่า
แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับการปรับครม.ด้วย
อืม
ผมจึงเรียนว่ากระบวนการบางกระบวนการแม้จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันเนี่ยก็มีคนพยายามจะให้มันเกี่ยว
อ๋อ
อื
ค่ะ
ครับ
มนะคะ
ทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่า
ครับ
โผครม
ค่ะ
คือวันนี้ท่านนายกก็ทูลเกล้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมคะรอ
ครับ ผมพูดไม่ได้ครับเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
อ๋อ
อืม
แต่ผมก็เรียนว่า บางทีในทางการเมือง ชีวิตคนเราก็แบบนี้ครับตำแหน่งรัฐมนตรีมีน้อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อตำแหน่งรัฐมนตรีมีน้อยเนี่ย ผู้ที่สมหวังเนี่ย ก็มีน้อยไปด้วยครับ
อืม
อืม ขออนุญาตย้อนถามเรื่องงานชุมนุม 28 อีกนิดนึงได้ไหมคะเป็นไปได้ไหมคะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะขนคนใส่รถไปเลยแล้วก็ไปให้เต็ม
ได้ครับ
สนามม้านางเลิ้ง
ผมเรียน คุณนิจนันท์และคุณธิดาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ว่า คือขนไปแค่ไหนเนี่ยมันก็ได้เท่านั้นแหละครับจะไม่มีมากไปกว่านี้อย่างที่ผมเรียกว่าเป็นม็อบ low cost และที่สุดก็จะเป็น low class ไปเนี่ยคือที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปดูหมิ่นน้ำใจอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่อธิบายความให้ฟังว่าพยายามกันแค่ไหนยังไงเนี่ย28ก็ยังคงเป็น28อยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องตื่นตระหนกอะไรก็เรียนพี่น้องประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับว่าอย่าได้เข้าไปร่วมชุมนุมอย่าแม้แต่จะไปเฉียดหรือไปหยุดรถดู
อืม
แล้วเขาก็ชุมนุมกันในสนามม้านะครับ
อืม
ค่ะ
ทราบไหมครับทำไมเขาชุมนุมกันวันที่28วันที่28วันอะไรครับ
วันที่28วันนี้วันอะไรคะ
อ้าวท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านต้องช่วยผมตอบครับว่า28วันอะไรครับเพราะถ้าเฉลยปุ๊บเนี่ยผมจะอธิบายความให้ทั้งสองท่านฟังต่อว่า28นี่วันอะไรครับ
มีให้ถามตลอด
28นี่วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับวันอาทิตย์ครับ
แล้ว
<laughs> ทำไมหายไปนานเลยครับ
บวกวันอยู่ค่ะ
ครับ
เกี่ยวอะไรกับการที่เขาไปเล่นม้าอะไรกันด้วยไหมคะ
อ้าว ผมคิดว่าคงมีการลวงกันด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋
นะฮะ
อ
คือลวงที่ว่านี้เนี่ยก็คือให้ไปดูสนามม้าครับ
ห้า
คือบางคนไม่เคยเล่นเนี่ยก็จะได้มาเล่นครับ
อ
ถูกืไหมฮะ
ม
เหมือนถ้าดิฉันจะไม่ผิดเหมือนสนามม้าเขาจะเปิดให้มีการไป เล่นม้าแทงม้ากันน่าจะวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นี่ฉันไม่แน่ใจประมาณนี้ป่ะคะเหมือน
คือโดยปกติสนามม้าแต่ละที่เนี่ยแข่งไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ ฮะแต่ว่า
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะแข่งตอนเที่ยงถึง 6 โมงเย็น
อ่า
นะฮะ ก็อาจจะมีรอบวันเสาร์วันอาทิตย์หรืออื่นใดก็สุดแท้แต่ว่าก็เป็นการมอมเมาประชาชน เหมือนอย่างศิลปินนักร้องคนหนึ่งจำคุณเจมส์เรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์ได้ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือคุณเจมส์เนี่ยแกก็เรียกคนมาดูคอนเสิร์ตแกเป็น meet and greet แฟนคลับ
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยแกก็ใช้วิธีการ โดย พอแฟนๆบางส่วนกลับออกไปแล้วเนี่ยแกโฆษณาขายตรงไปด้วย
อ่
อ๋อ
นะ
า
แฝงค่ะ
อันนี้เหมือนกันครับอันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
คือสนามม้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าส่วนใหญ่สนามม้านเลิงเนี่ยจะแข่งกันวันเสาร์
อ
อ๋อื
ม
นะฮะ แต่ว่าถ้ามาวันอาทิตย์เนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแกจะเรียกคนมาดูม้าแกในรอบหน้าหรือยังไง ถ้าเจ๋งจริงเนี่ยผมว่าต้องนัดวันเสาร์
อืม อ๋อ
อ่า
ทำไมอะคะ
ครับ เอ้าเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยมันมีม้าแข่งไงฮะ
ค่ะ
อ่า
คือเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยผมจึงเรียนว่าวันสัปดาห์ไหนเนี่ยไม่ต้องแข่งม้า นัดชุมนุมยืดเยื้อเลยเสาร์อาทิตย์เลย
อ๋อ
อันนี้เอาวันเดียวนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เอาวันเดียวเพราะว่าไม่ให้กระทบกับผู้ดูม้าในขณะเดียวกันคนไม่ดูม้าก็จะไม่เห็นสนามม้า
เออ
แล้วก็เอาม้ามาเมาโอ้ตายเลยครับทีนี้เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากชุมนุมครับแต่เผลอ
โอ้โห
อ๋อ
เข้าไปมอมเมาให้ไปเล่นม้านี่เกิดปัญหาครอบครัว
อ่า
เพราะฉะนั้นสามีคุณจะออกจากบ้านให้กระตุกแขนสามีไว้นะครับให้ริบเงินทิพทองในกระเป๋าเดี๋ยวไปแทงมงแทงม้านี่มีปัญหาครับ
ค่ะ เออ
อ่าค่ะมองยังไงที่มีกระแสว่าจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มเนี่ยค่ะเข้าไปร่วมชุมนุมในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ
ก็เสียไอ้แกบอกนี่ครับ ว่าแกเชิญทุกสีทุกกลุ่ม
อ่า
ครับ และแกถามเขาไหมว่าเขารับเชิญแกไหม <laughs> เพราะแกบอกว่าแกเชิญทุกสีทุกกลุ่ม
ค่ะ
ไม่มีตังค์ให้แกบอกเอาแกจะมีตังค์ให้ยังไงครับขนาดสารวัตรเฉลิมไปกินข้าวเที่ยงแกยังต้องห่อผ่านไปกินด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
คือต้องถือกับข้าวไปกินเองด้วยว่าอาการหนักแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็จึงเรียนนะครับว่า28นี้ก็คงไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลครับก็
อืม
อืม
คงจะเป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปได้ในที่สุดครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ขอมาที่ อันนี้ถามได้ไหมคะว่าโผที่เราได้เห็นกันในหน้าสื่ออันนี้
ครับ
100% ไหมคะหรือว่ายังไม่ 100% คะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับคือการปรับครม.เนี่ยก็จะเริ่มต้นนะครับโดยการที่ผู้ที่ถูกทาบทามเนี่ยก็มากรอกประวัติ เขียนเอกสารกันนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนผู้ที่ไม่ได้เป็นเนี่ยก็คือไม่ต้องมานะฮะ
อืม
หรือบางส่วนคนที่มาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็น เพราะบางตำแหน่งก็มีการกรอกกันหลายคน
อ๋อ
หรือบางคนที่ได้เป็นก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับเพราะว่าฝากคนอื่นเอาเอกสารมายื่นก็เป็นไปได้
อ๋อ ค่ะ
เอาเป็นว่ากระบวนการเนี่ยผ่านการเขียน ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วนายกก็รับแล้วนะครับว่าได้นำขึ้นทูลเกล้าไปแล้ว
อืม
ทีนี้ในระหว่างรอลงพระปรมิไทยแต่งตั้งเนี่ย โดยมารยาทโดยความเหมาะสมโดย จรรยาประเพณีแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเปิดเผยกัน
อ๋อ
แต่สื่อมวลชนก็มักจะไป คาดการณ์ วิเคราะห์หรือแหล่งข่าวจากบุคคลที่ขึ้นไปกรอกไปเขียนว่าเจอใครบ้าง ก็ทำให้ชื่อที่ปรากฏออกมาผ่านหน้าสื่อนั้นเป็นชื่อจากการคาดการณ์เป็นชื่อจากการวิเคราะห์
อ๋อ
ซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจครับว่า โผที่ปรากฏบนหน้าสื่อนั้นช่วงแรกๆถ้าเราจำได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลัง 13 นาฬิกาในช่วงบ่ายในวันนี้เนี่ยก็เริ่มมีความนิ่งในเรื่องรายชื่อมากยิ่งขึ้น และที่สุดแล้วพอรายชื่อออกมาก็เข้าใจว่า
อืม
โผที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับต่างๆเนี่ยก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 99.99% ครับ
โอ้ โอเคค่ะเรียนถามประเด็นเรื่องของโครงการจำนำข้าวนิดนึงค่ะคือตอนนี้ก็มีความเป็นห่วงกันว่าหลังจากที่กลุ่มสวเนี่ยนะคะได้ยื่นกันมาให้ประธานสภาประธานสภาส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญถึงมือศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยหลายคนก็เริ่มคิดกันว่าเอ๊ะตรงนี้จะส่งผลอย่างไรกับรัฐบาลบ้างหรือไม่เบื้องต้นสมมุตินะคะว่ารับ
อืม อืม
จะมีผลยังไงกับรัฐบาลบ้างไหมคะ ในการที่จะดำเนินนโยบายโครงการจำนำข้าว
ผมก็ต้องเรียนนะครับว่าเรื่องจำนำข้าวเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเดียว ที่ฝ่ายต่อต้านรัฐเนี่ยนะครับเขาก็คิดว่าจะเป็นเชื้อไฟในการนำมาสร้าง
ค่ะ
ปัญหาให้กับรัฐบาลแต่ผมเรียนว่าถ้าเป็นไปตามโผคือรัฐมนตรีบุญทรงตรียภิรมย์ยังคงเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
อืม
ก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องพูดเยอะหน่อยอธิบายความเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าโครงการนี้จะไปถึงใครก็ตามแล้วก็เกิดปัญหาเนี่ยผมว่าหน่วยงานหรือองค์กรที่จะมาตัดสินเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นเพราะว่าไม่มีใครอยากเป็นศัตรูหรือยืนอยู่ตรงกันข้ามกับชาวนา จำกรณีของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่รับวินิจฉัย ข้อคำร้องของอาจารย์นิด้าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมถามทั้งสองท่านว่า บรรดาองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่า น่าจะมากกว่าครึ่งครึ่งเนี่ย ก็คงเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองเนี่ยนะครับก็เป็นลูกหลานชาวนา
อืม
แล้วชาวนาเขาลืมตาอ้าปากได้เนี่ย แล้วคนไปขัดขวางเขาแล้วคนไปพยายามจะไปยับยั้งคนพยายามไป สร้างข้อแม้เงื่อนไขอุปสรรคไม่ให้เขาได้ในสิ่งที่พึงมีพึงได้เนี่ยผมว่าก็เกิดเป็นปัญหา
ค่ะ
แต่ว่าในท้ายรายการเนี่ยผมแอบชำเลืองเห็น SMS ที่ส่งมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าอยากให้คุณนิชนันเนี่ยได้ร้องลิเกสักบทหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเคยร้องกันเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เคยร้องกันค่ะ
ผมอยากฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
เป็น
สดๆเลยเหรอคะ
บทที่เกี่ยวเนื่องกับคนที่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ทำงานให้เต็มที่ คนไม่ได้เป็นรอบนี้ก็รอต่อไป
อืม
อย่าได้ตื่นตระหนกตกอกตกใจพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอะไรทำนองนี้ครับอะไรทรงๆนี้ครับ
<laughs>
โอ้โหต้องบอกว่าคุณอนุสรณ์ท่านจะแต่งมาให้ดิฉันเลยเนี่ยนะคะ
อ่า
จะฟังเลยใช่ไหมคะ
โอ้ผมจะฟังพรุ่งนี้นะฮะ
<laughs>
ครับ
อ่ะ
อันนี้ดิฉันเนี่ยต้องจัดใช่ไหม
อะไรค่ะอะไรค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ นะคะ อาจจะแบบว่ายังไม่สละสลวยเพราะคิดสดเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ปรับคอรมอง ชุดนี้ ต้องดูที ดูท่า ไม่เฉชัย ชักช้า แล้วเดินหน้า แน่วแน่ ใครได้เป็น รัฐมนตรีก็มีศักดิ์ศรี มีหน้า ทำงานเพื่อปวงประชา ไม่ให้ใครมา รังแก พอไหมคะพอก่อนไหมคะ
คนไม่ได้เป็นนะฮะยังไม่ได้บอกใจคนไม่ได้เป็นนะฮะ
เออคนไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็น
ใครที่ไม่ได้ตำแหน่งก็ไม่ ต้องแข่งกับใคร เสื้อแดงยังรัก อะไร ถือว่า ท่านไม่ได้แพ้ เสื้อแดงทุกคน ให้ใจ รับรองสดใส แฟร์ อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างจบละ
โอ้โหครับอ้าวคุณธิดาบ้างฮะ
<laughs> เอาเป็นกังนำสไตล์แทนได้ไหม
แทน
คุณธิดามีไม่ใช่เหรอครับ
เอามีอะไรคะ
ที่บ้านอยู่ฝั่งธนท่าพระเนี่ยฮะ
อ๋อ
อ๋อ อ่ะ
ผมไอ้ต้องหนูสิใช่ไหม
ได้หนูก็ได้อ่ะ
หนูเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่งธนท่าพระ
โป๊ะตึง
หนูเป็นลิเกนะจ๊ะ
ตึงตึง
บ้านอยู่ท่าพระฝั่งธน
ตึงโป๊ะ
<laughs> โอเคไหมอะ
แล้วมันก็จะไปเรื่อยได้เรื่อยๆคลายเครียดกับเราสองคนนะ
โอเคครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับทั้งสองท่านครับ
ขอบพระคุณมากนะคะคุณอนุสรณ์ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ